ม้าเหินเนาะ จับมือหมีแน่นเลยตัดผมครั้งแรกเนาะเอาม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 า จ้า ม้าเหินม้าเหิน
ติดอาบ
น้ำในคลอง
เหงาด้วยนะ
ไม่มีเลือกเลย ไม่มีเลือกเลย
ค่ะดื่มหรือยัง
โอ้โห จิ๊บคู่นี่เหรอพี่สาวม้าเต๋อ เออ
สวยยังคะ
ยังมีสวยยังครับพี่พี่ขามีสวยหรือยัง สาวม้าเหินเนาะ จับมือหมีแน่นเลยตัดผมครั้งแรกเนาะเอาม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 า จ้า ม้าเหินม้าเหิน
ติดอาบ
น้ำในคลอง
เหงาด้วยนะ
ไม่มีเลือกเลย ไม่มีเลือกเลย
ค่ะดื่มหรือยัง
โอ้โห จิ๊บคู่นี่เหรอพี่สาวม้าเต๋อเออ
สวยยังคะ
ยังมีสวยยังครับพี่พี่ขามีสวยหรือยัง